Morning นะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะจะพาไปดูว่าครอบครัวคนจีนเนี่ย เขาต้องไปเช้งเม้งกันยังไง อะไรคือเช้งเม้งที่สำคัญอาม่าจะอวดหลุมศพตัวเองด้วยว่าตายไปแล้วเนี่ยนางจะไปอยู่ตรงไหน
นี่คือหลุมศพของอาม่า โอ้โห
จะไปเช้งเม้งมันต้องเช่าอย่างนี้เหรอ พี่พลสวัสดีค่ะ รบกวนแต่เช้าเลยเดี๋ยวนะคะอึบฝากด้วยค่ะ เออ ถึงแล้ว
แต่มันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นะพี่นา
ฮะ ไม่
อีกฝั่งหนึ่ง
มึงเป็นใครมารู้ว่าหลุมเหล่ากงเหล่าม่ากูอยู่ไหน
หนูบอกแล้วว่าหนูคือคนในบ้าน หนูมาสองรอบแล้วพี่นาเคยมาปะเนี่ย
กูเป็นหลานชายคนโตเนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่าหลุมศพอาม่ากงกูอยู่ไหน
โอ๊ย ตายแล้วอยู่ฝั่งโน้นหนูจำได้
แล้วเราก็ถึงฮวงซุ้ยของเหล่ากงเหล่าม่าเหล่าโจกงเหล่าโจม่าหรือว่าบรรพบุรุษของนัทแล้วนะคะ เชงเม้งก็คือเทศกาลที่ลูกหลานชาวจีนนะคะ จะกลับมาไหว้บรรพบุรุษที่หลุมศพหรือว่าสุสานนั่นเองค่ะ คนจีนเนี่ยจะมีความเชื่อกับเรื่องการกตัญญูเนี่ยเยอะมาก ไม่เว้นแม้กระทั่งตอนที่ตายไปแล้วนะคะ การที่เราแวะมาดูแลหลุมศพของบรรพบุรุษของเรา หรือผู้มีบุญคุณของเราเนี่ยนะคะ จะส่งผลให้ชีวิตของลูกหลานเนี่ยดีขึ้นเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะอืม
นัดกลับไปนัดยิ่งรวย
เพราะว่าเพราะ
เพราะว่าปีนี้มาตรงนี้
แล้วเมื่อไหร่อาม่าจะมานอนในหลุมนี้
อ๋อยังอ๋อยัง ไม่มา เดี๋ยวกลัวไม่มีคนมา
โอ้โหก็เลยซื้อไว้แล้วอ่ะ
เก็งกำไร
ไม่เอาว่าไม่มีใครมา
อ้วนเหมือนคนจะไม่มาไหว้เหรอ
อืม
เออเดี๋ยวอ้วนส่งเอาวิทูลมาไหว้แทน
อายุสุนยิ่งไม่มา แม่เขายังไม่ไปเลย
อันนี้จริงไหม
แม่หนูยังไม่แม่หนูไม่มีฮวงซุ้ยไปไหนล่ะ
ก่อนที่จะมาไหว้บรรพบุรุษเมื่อถึงสถานที่นี้จะต้องมาไหว้เจ้าที่ก่อน เจ้าที่ก็จะมีสองอย่างก็คือ
อ๋อ
อ่า ที่เขาเรียกตีจูเอียะแต่ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะเรียกแปะกงนะแล้วก็จะมีเทพเจ้าฟ้าดิน
อ๋อ
ก็ทีกง
โอเค
เราต้องไหว้ทีกงก่อนแล้วค่อยไหว้แปะกง
ไป
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไหว้ที่หลุมศพกัน เดี๋ยวเรามาดูพิธีกรรมต่อไปกันใช้เป็นดอกไม้ประดับนะ
ต้องมีเบอร์
เอามาไหว้บนพูดง่ายๆเหมือนหลังคาบ้านเขาอะตกแต่งให้เขาสวยงามว่าลูกหลานมาเยี่ยมนะ อย่างเงี้ยเออ
ได้น้องแหล
คือที่เขาต้องกางเต็นท์เพราะว่า เดี๋ยวมันจะร้อนมาก
ร้อนมากมันอยู่กลางแจ้งมันร้อนมาก หลักฮวงจุ้ยที่ดีตรงนี้ก็คือมันเป็นเนินเหมือนภูเขา ส่วนข้างหน้าเป็นน้ำ
ของป๊ามีฮวงซุ้ยของป๊ายัง
ไม่มีเพราะป้าจะเผา
อ๋อโอเค
ก็จะไม่ต้องใช้ฮวงซุ้ย
มันแพงไม่ซื้อเนาะ
ถูกต้อง
อย่างอันเนี้ยประมาณกี่บาท
อันนี้ย้อนหลังไปยี่สิบกว่าปีก่อนตอนนั้นมาซื้อหลุมเปล่าๆสองแสนห้าสองแสนห้าสองแสนห้า
ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ไม่ยังไม่ได้ทำแบบนี้นะไม่ได้ตกแต่งนะเป็นที่เปล่าๆหลุมเปล่าๆเนี่ยสองแสนห้า
เออ เออ
แล้วก็ทำตรงนี้หมดไปอีกแสนกว่า
อ๋อ
ดูอะ
งั้นของเราตกลงกันไปเลยว่า ตายไป
เผา
ไม่ซื้อนะ
เผาเผาเผาอย่างเดียว
อาม่านี้สวยจัง อันนี้คืออะไรอ่ะ
กิมซัว
กิมซัว
แปลแปลว่าคนไทยแปลว่าภูเขาทอง
อ๋อ แบบภูเขาเงินภูเขาทองอ๋องั้นต่อไปเดี๋ยวอัวซื้อกิมซัวให้ลือ
ใช่ ใช่ เป็นที่เก็บเงินเก็บทอง
อุ้ย ทุกคนมันมีกิมมิกนะคะ นี่ทาดา แล้วเราก็ต้องยัดเงินยัดทองอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ยัดเข้าไปเยอะๆยัดให้เต็มเต็มๆอย่าไปปล่อยกู้นะ
เข้าไปอีกทีหนึ่ง อะไรมา
อย่าไปปล่อยกู้นะ
มีแคตตาล็อกด้วยนะ ว่าแบบ
เดี๋ยวเขาสั่งออนไลน์
ให้สั่ง
เอาตัวมาไว้
แล้วเขาก็จะมาเข้าฝันเราเหรอ
เปล่าเขาออนไลน์สั่งเองได้เขามีเงิน
ใน Shopee Lazada
ใช่ได้
จะมีจ่าหน้าผู้รับ ผู้ส่งลูกหลานเขียนชื่อลงไป ผู้รับชื่ออะไร วันเดือนปีที่มาฝากเขาจะได้
มันส่งของที่โลกเราเลย
เออใช่ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเกิดไม่ได้รับคนอื่นมั่วรับไป
เหมือนบ้านคนเลยอ่ะ มีบ้านเลขที่ด้วยนะคะ สองสองห้านะคะ
เสื้อผ้ามีเลขไทยด้วยนะ ของอาอากง
อ่ามีสู
เอาจับเลย
ตร
มีสุ
บอกที่โลกเรามีพูม่า ที่โลกนู้นมีปามู่
อันนี้ของนัทบอกอากงอาม่าบอกว่าเรามาเยี่ยมเขาแล้วนะ
จ้ะ
แล้วขอให้อากงอาม่าเนี่ย ปกปักรักษาเราให้แข็งแรงแข็งแรงแล้วทำงานหาเงินได้เยอะๆเป็นพันๆล้าน
แล้วตอนอีมีชีวิตอีมีพันล้านไหม
ที่มีหัวล้านที่มีหัวล้าน
อ๋อ ป้าเนี่ยเอาออกนะ
เอาออกไม่ได้เอาออกไม่ได้
อ้าว
ไม้ไผ่เนี่ยนะเขาเอาเอาไว้เนี่ยล้อมเป็นวงเพราะว่า
เพราะว่า
แสดงความเป็นเจ้าของว่าของกองนี้เนี่ยเห็นไหม
อ่า
มันมีเจ้าของก็คือเรามาไหว้ แต่พวกผีไม่มีญาติก็เหมือนกับชิงมิ่งเราเขาหิวอ่ะเขาไม่มีเขาเจอเขาก็เอาเพราะเขาไม่มีญาติเผาไปให้เลย
อ่า แต่ถ้ามีไม้ไผ่มากั้นปุ๊บ
เขาเข้าไม่ได้เรา
แค่เนี้ยเหรอ
เราบอกอาณาเขตว่านี่เป็นของของคนนี้อ่าแค่นั้นเอง
อ๋อ
เราเจือเกินแล้ว
ห้อยไว้ยังไงห้อย
ไม่เอา ลูกหลานมาเยอะๆเร็วๆ
ห้อยนี่ยังได้เลย
วันนี้มาไหว้นะ คืนนี้ไปให้ฝันด้วยนะ
อาม่ารู้จักเหรอ
รู้จักด่ากันทุกวัน
แล้วอีเคยมาเข้าฝันไหม
ไม่เคย
แล้วถ้าวันนี้อีมาบอกว่า เมื่อไหร่จะตามอัวไป
โอ้ยไม่เรียกหรอกอีบอกให้อยู่กับลูกหลานก่อน
ที่เคยมาเข้าฝันที่บอกอีหลอลื่นนานหลายปีแล้ว
บ้าวอัวก็มีฮวงซุ้ยของอัวนะ แต่ว่าไม่ได้แต่งอะไรเลยนะยัง
เหรอ
เออ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่คือหลุมศพของอาม่า โอ้ เดี๋ยวว่าตายว่าก็มาอยู่นี่ ติดดินถนนเลยนะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
มันเละไงมันมันซื้อตอนนั้นซื้อไม่ใช่อย่างนี้นะ มันนานแล้วยี่สิบสามสิบปีแล้วมันมัน
ไม่แต่ปกติถ้ายังไม่ตายเขาก็ยังไม่ทำใช่ไหม
ใช่ทำไม่ได้
เดี๋ยวถ้าลือตายมันก็สวยแบบนี้ สัญญาเดี๋ยวถ้าลือมาอยู่ตรงนี้อัวทำให้สวยๆเลย แล้วอัวจะแบบส่งคนมาไหว้ถ้าอัวไม่ว่างมา นี่ไง เดี๋ยวส่งจ้างอวิมาไหว้
พี่สัญญาก่อนนะ
แต่หนูมาทุกวันเลยอาม่า
ไม่ได้ ปีหนึ่งพอ
อ้าวมาทุกวันไม่ดีหรอมา
มันไม่มีเวลา
มันจะได้ไม่เหงาไง
ถ้ามึงกลัวมากเหรอมามึงลงไปอยู่กับอาม่าเลยพร้อมกัน ก็จบแล้วนะคะสำหรับการมาไหว้เชงเม้งในแบบฉบับลูกหลานคนจีน
ใช่ใช่
เนาะตอนนี้ก็เป็นอันครบพิธีทั้งหมดนะคะ
เราจะกลับแล้ว เราก็จะบอกให้เขารู้ว่าเราจะกลับด้วยการจุดประทัด และเป็นการฉลองให้เขา ให้เพื่อนบ้านรู้ว่าเฮ้ยกูมีลูกหลานมาเยี่ยมเว้ยเออ
ไปแล้วนะ
พี่นาจุดไปหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว
พยายามอยู่ อ่ะจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าทำแบบเนี้ยเราจะถึงไหมอีไปเกิดหรือยังหรืออะไรเงี้ยแต่ว่านาว่ามันก็เป็นแบบการทำเพื่อแบบความสบายใจของลูกหลานที่รู้สึกว่าเออทำแล้วยังได้ดูแลบรรพบุรุษอยู่ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเรามีความกตัญญูต่อแบบต้นตระกูลเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วปาว่าอีไปเกิดยัง
ให้เขาไปเกิดเถอะเพราะถ้ามันยังไม่เกิดนี่แสดงว่าบาปเขาเยอะ
มันจะมีเลขที่ประทัดเวลาจุดเสร็จ
อ๋อเหรอ
เลขอะไรอ่ะ
อ๋อหกแปดแปดเก้าเก้า
แต่ส่วนใหญ่นะ ลูกหลานจะได้โชคก็จากไอ้ตรงนี้แหละ
อ่ะแล้วบ้านอื่นจุดก็เป็นเลขอื่น แต่หวยมันออกเลขเดียว
โชคเขา เขางวดอื่นเนี่ยของเรางวดนี้ คนอื่นงวดอื่นมันได้ทุกคนแต่มันงวดนี้.